สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การรีวิว HG Macross vf-19 Custom Fire Valkyrie and Sound Booster นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็ขอหยิบนำตัวของ Line Macross เป็นอีกหนึ่งลายหลักของทาง Channel ที่เราจะนำมารีวิวท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ซึ่งในส่วนของ Line Macross นะครับมันก็เป็นอีกหนึ่งลายเลยนะครับที่ผมเนี่ยได้ทำการติดตามสะสมและทำการรีวิวมันมาค่อนข้างนานมากๆเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้นำมาเป็นคลิปวิดีโอ หรือว่าทำเป็นวิดีโอรีวิวสักที ในวันนี้เนี่ยผมก็เลยขอหยิบยกในส่วนของ Macross มาเป็นในส่วนของคลิปรีวิวในทางของ YouTube ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนั่นเองนะครับ โดยแน่นอนนะครับว่าจะเปิดลายทั้งทีเราก็ต้องมากับตัวเอกหรือว่าตัวหลักของภาค macross 7 นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งภาคที่ใครหลาย ๆ คนต่างรู้จักแล้วก็ชื่นชอบภาคนี้มาก ๆ เลยนะครับ รวมถึงในส่วนของเจ้า vf-19 fire valkyrie ตัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ หรือว่าเป็นตัวที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ที่จะมาเปิดไลน์ในส่วนของทาง YouTube Channel นั่นเองนะครับ ที่ไม่ได้มาเป็นในส่วนของบทความ แต่มาในรูปแบบของคลิปวิดีโอรีวิวนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อประกอบเจ้าตัวของ vf-19 fire valkyrie ตัวนี้แล้วนะครับ จะมีลูกเล่นจุดขยับ detail แล้วก็ลูกเล่นการประกอบร่างอย่างไงนะครับ หรือมีการแปลงร่างแบบไหนและเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ กับเจ้าตัวของ hg Macross vf-19 Custom Fire Valkyrie and Sound Booster นั่นเองนะครับ และนี่คือหน้าตาของเจ้า Fire Valkyrie และ Sound Booster เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของเจ้าตัว Fire Valkyrie และ Sound Booster นะครับ ในเรื่องของการประกอบเจ้า สอง ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ถือได้เลยว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ซึ่งจุดที่ผมขอชมเลยในเรื่องของการประกอบเนี่ยหลักๆเลยนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของการแบ่งสีที่แบ่งมาได้ค่อนข้างละเอียด แล้วก็เรื่องของสติกเกอร์ที่ให้มาค่อนข้างดีนะครับสติกเกอร์ของทาง Fire Valkyrie เนี่ยเขาให้มาค่อนข้างดีเลย เพราะว่าในส่วนของพวกลวดลายต่างๆของตัวเครื่องเนี่ยเขาก็ทำลวดลายมาให้แล้ว เพียงเราติดสติกเกอร์ที่ทางมุมบัตแกทำมาให้ซ้ำเข้าไปเนี่ยมันก็ได้เป็นงานที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับที่ผมขอชมในเรื่องของการประกอบเจ้าตัวนี้ขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนของความแตกต่างของเจ้าตัวอ่า Fire Valkyrie กับตัวของ vf-19 นะครับจุดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในส่วนของตัวการประกอบมันขึ้นมาเนี่ยในส่วนของเวอร์ชันไฟว์ Mode เนี่ยเราอาจจะเห็นไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับแต่ในเวอร์ชันของอ่า Batroid นะครับหรือเวอร์ชันหุ่นยนต์เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าในช่วงของช่วงไหล่นะครับแล้วก็ช่วงของต้นขา ช่วงหัวเนี่ยช่วงลำตัวมีการปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลย ซึ่งจะมีการต่างกัน ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีตอนเป็นในส่วนของแบทลอยนะครับหรือเป็นโหมดหุ่นยนต์นั่นเอง แต่ในตอนนี้เรามาดูในส่วนของ Flight Mode กันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวของ Flight Mode นะครับมันก็จะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากนะครับ ที่มีส่วนใหญ่เนี่ยก็คงจะเป็นการนำตัวของ Sound Booster มาติดตั้งให้กับตัวของ Flight Mode นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีลักษณะและวิธีการติดตั้งประมาณนี้ ในส่วนของการติดตั้งในส่วนของ Sound Booster เข้ากับตัวของ Fire Valkyrie นะครับ ก็จะมีหน้าตาหรือว่ามีขั้นตอนประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าเราต้องมี part นะครับที่เขามาให้ก็คือ part ตัวนี้จะเป็น part ล็อกสำหรับตัวของ Sound Booster กับตัวของ Fire Valkyrie วิธีการเสียบนะฮะให้เราเอาด้านยาวเนี่ยมาด้านหน้านะครับ แล้วก็เสียบตามร่อง ซึ่งร่องนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เป็นจุดแตกต่างระหว่างตัวของ vf-19 และ Fire Valkyrie นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราติดเข้าไปก่อนนะครับโอเคโอเคลงร่องละนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวของ Sound Booster นะครับที่มีรูตรงนี้เนี่ยเสียบเข้าไปนะฮะมันจะมีตัวล็อกรูไว้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็แค่เสียบลงไปตรงๆอืมเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นตัวของ Sound Booster ที่รวมร่างเข้ากับตัวของ vf-19 fire valkyrie ในรูปแบบของ Flight Mode ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่ค่อนข้างเท่เลยเห็นเปล่านะฮะซึ่งในส่วนของลูกเล่นในส่วนของ Flight Mode เนี่ยมันก็จะมีด้วยกันประมาณนี้นะครับ ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของขั้นตอนการแปลงร่างระหว่างตัวของกาวอล์กแบทลอยกันเลยดีกว่านะครับ ว่าวิธีการแปลงร่างเนี่ยมันจะแปลงร่างอย่างไรนะครับ ในส่วนของการแปลงในส่วนของกาวอล์กนะครับ ก็จะใช้ชิ้นส่วนด้วยกันทั้งหมดตามนี้เลย ก็จะมีในส่วนของ part ในส่วนของ part ช่วงกลางตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ part ตัวช่วงแขนนะฮะให้มาเปลี่ยนกับตัวของตัวร่าง Flight Mode นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็นตัวของโหมดกาวอล์กกันนะครับ แล้วก็เอาช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะ เสียบตรงๆลงไปนี้เลย นี่ โอเคนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของร่างกาวอกก็จะมีการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วนด้วยกันประมาณนี้นะครับผม และนี่คือหน้าตาของเจ้า vf-19 fire valkyrie ในร่างของกาวอกนะครับ เมื่อทำการเปลี่ยนร่างแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของการเปลี่ยนร่างในส่วนของร่างกาวอกเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยน part แค่เล็กน้อย มันเปลี่ยนในส่วนของช่วงบนนะครับผมที่เป็น part ในส่วนของ part ตัวยานแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นส่วนของช่วงแขนตรงนี้ มันก็เลยเปลี่ยนได้ค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับ ในส่วนของร่างกาวอก ในส่วนของร่างนี้นะครับผมก็จะมีลูกเล่นคล้ายกับตัวของร่างแบทลอยเลย ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเอาไปใส่รวมในตอนที่เรารีวิวตัวร่างแบทลอยแล้วกันนะครับผม ในส่วนร่างนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรโดดเด่นเท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับ ต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของร่างแบทลอยซึ่งเป็นร่างสุดท้ายของเจ้า fire valkyrie ตัวนี้กันเลยแล้วกันนะครับมาอยู่ในส่วนของการเปลี่ยนร่างเป็นร่างแบทลอยนะครับผมในส่วน part ที่ใช้เนี่ยมันก็จะมีสองชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้จะเป็นเกาะเอวแล้วก็ช่วงลำตัวนะครับของเจ้า Fire Valkyrie ในร่างของแบทลอยเมื่อแปลงร่างแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ในส่วนของร่างนี้นะครับ เรียกได้เลยว่าเป็นร่างสุดท้ายแล้วนะครับ ของเจ้า Fire Valkyrie ที่จะมีการแปลงร่างในส่วนของ Flight Mode กาวอกและแบทลอยนะครับ ซึ่งเป็นร่างสุดท้ายนั่นเอง ซึ่งร่างนี้นะครับก็จะเป็นร่างหลักของเจ้าตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของจุดขยับของเจ้าตัวแบทลอยนะครับ หรือร่างของอ่า Fire Valkyrie Battloid ตัวนี้นะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของ Accessory ของตัวนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของ Accessory เนี่ยที่เขาให้มากับตัวของร่างนี้นะครับ ผมขอหยิบมาให้ดูเลยแล้วกัน ก็จะมีในส่วนของ part หน้ากากนะครับ ตัวนี้มาให้ด้วย ซึ่งจะมีความแตกต่างกับหน้าหลักที่ผมใส่อยู่ก็คือว่ามันจะเป็นหน้ากากเนี่ยมันจะเป็นหน้ากากแบบปิดปาก ซึ่ง part หน้านี้เขาก็ให้มาให้เราเลือกเปลี่ยนนะครับ หรือเลือกตอนประกอบว่าจะเป็น part จะเปิดปากหรือปิดปากก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เลย ซึ่งผมขออนุญาตเลือกเป็นการใส่ part เปิดปากไว้นะครับ เนื่องจากว่าในการเปลี่ยน part ตัวหน้ากากเนี่ยมันต้องงัดช่วงหัวออกมาทั้งหมดเลย ซึ่งเปลี่ยนค่อนข้างยาก ผมเลยขอใส่เป็นหน้าแบบเปิดปากแบบตายตัวเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมี part ตัวของ part ลำโพง ตรงช่วงไหล่นะครับ ที่จะให้มาเปิดเปลี่ยนกับช่วงไหล่ตรงนี้ด้วยนะครับ ให้มาใส่เข้าไป ก็จะมี part ลำโพงมาให้ตัวนี้สองชิ้นนะครับ แล้วก็ part สำหรับติดตั้งตัวของ Sound Booster อันนี้ก็จะมาให้ด้วยหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นมือตามที่ผมเคยกล่าวไว้ก็จะมีมือกางนิ้วสองคู่นะครับอ่าแล้วก็มือกำหมัดที่ติดกับตัวหุ่นนะครับ อีกหนึ่งคู่นะ ก็จะมีมือให้ทั้งหมดด้วยกันสองคู่ก็เป็นกางนิ้วกับกำหมัด แล้วก็จับปืนแค่มือเดียวนะครับ ทั้งหมดในส่วนของ accessory ของเจ้าตัว Fire Valkyrie ก็จะมาให้ทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับของเจ้า Fire Valkyrie กันเลยนะครับ ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้จุดขยับมันจะมีมาให้ขนาดไหนนะครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ ช่วงหัวเนี่ยก็เหมือนเดิมคือ สามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้อิสระ ก้มสุดๆได้ขนาดนี้ เงยสุดๆได้แค่นี้นะครับ เงยสุดๆได้แค่นี้นะอ่า ช่วงแขนนะครับมี Butterfly Joint สามารถดันแขนไปข้างหน้าไปข้างหลังได้ แล้วก็แขนสามารถหมุนได้สองร้อยหกสิบนะครับ ช่วงต้นแขนสามารถหมุนได้รอบนะฮะ งอแขนเข้าข้างในได้สุดๆประมาณนี้นะครับ ข้อมือหมุนได้ยกขึ้นยกลงได้ตามแกนด้านในนะครับ กางแขนออกด้านข้าง นะฮะ สามารถกางได้นะครับ สุดๆนะฮะ สุดๆประมาณนี้นะ ถ้าเราใช้ช่วงข้อต่อของมันช่วยนะครับ ก็จะกางแขนได้สุดๆประมาณนี้ ช่วงเอว สามารถที่จะ บิดซ้ายบิดขวาได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ สะพายของเจ้าตัวนี้นะฮะ หรือก็คือว่ามันจะมีจุดขยับซ่อนอยู่ของเจ้าตัว Fire Valkyrie เป็นเรื่องสะพายก็คือว่ามันสามารถดึงช่วงโตขึ้นหนึ่ง step นะครับเพื่อที่เราจะก้มตัวได้มากขึ้นประมาณนี้ แล้วก็ไปข้างหลังได้นิดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้เป็นข้อต่อพิเศษที่เขาไว้ให้เล่นกับตัวของ Sound Booster นะฮะ อ่า โอเค ช่วงขานะครับ สามารถไปข้างหน้าได้ขนาดนี้นะฮะ ยกได้สุดเลย ไปข้างหลังได้ ประมาณนี้นะครับ มันติดช่วงอ่าตรงนี้มันเลยไปข้างหน้าไม่สุดนะครับ ต้นขาดึงลงมาหนึ่ง step แล้วก็สามารถหมุนได้รอบนะครับ สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้รอบได้ ช่วงปีกสามารถหมุนไปข้างหน้า ปรับไปข้างหลังได้ประมาณนึง แต่ไม่สามารถอ่าตัวปีกนะครับ มันไม่สามารถกางได้นะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็น ball joint แบบแท่งแท่งกลม มันคือเสียบเข้าไปยึดไว้เฉยๆ มันไม่สามารถกางตัวนี้ออกมาด้านหน้า หรือว่าไม่สามารถที่จะดึงไอ้ตัวปีกเนี่ยนะครับ ให้มันติดกับ ball joint แล้วก็ให้มันขยับซ้ายขวาแบบอิสระไม่สามารถทำได้นะอ่ะ การงอขานะครับ งอขาเนี่ยสามารถงอได้สุดๆนะฮะประมาณนี้เลยนะนี่งอขาได้สุดๆประมาณนี้ อันนี้สุดแล้วนะครับแล้วก็สามารถดึงลงมาได้หนึ่ง step นะครับสลับเพิ่มจุดขยับช่วงขาให้สามารถงอขาได้มากขึ้นนะฮะ อ่า โอเค ข้อเท้า สามารถบิดซ้ายบิดขวา ยกขึ้นยกลงได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่สามารถยกได้สุดนะยกขึ้นลดลงได้นิดนึง นะฮะ ซึ่งในส่วนจุดขยับของเจ้ากาวอกอ่าไม่ใช่สิต้องเรียกว่า วัดแบตลอยนะครับ vf-19 ไฟ แบตลอยก็จะมีทั้งหมดด้วยกันประมาณนี้นะครับซึ่งในส่วนจุดขยับเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับขยับจัดท่าอิสระได้เยอะเลยนะแล้วก็ยิ่งในส่วนของช่วงตัวเนี่ยที่สามารถดึงขึ้นได้หนึ่ง step เพื่อเพิ่มจุดขยับแล้วเนี่ยจุดนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างเจ๋งเลยนะครับถ้าเราเทียบกับตัวก่อนหน้านะ ซึ่งผมจำไม่ได้ว่ามีหรือเปล่านี่ผมจำไม่ได้จริงๆเพราะว่าตอนที่ผมประกอบ vf-19 เนี่ยไอ้ช่วงตัวตรงนี้มันรู้สึกว่าจะเป็นรู้สึกว่าเป็นรูปแบบโครงน่าจะโครงเดียวกันมั้งก็ได้ทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่มั่นใจนะฮะขออภัยอ่ะแต่จุดขยับถือว่า ดีนะครับขยับได้เยอะเลยนะฮะ อ่ะโอเคนะครับเราไปเรื่องของจุดขยับแล้วทีนี้เรามาลงเรื่องของ การติดตั้งอ c เซสซอรี่กันบ้างดีกว่านะครับนั่นก็คือตัวของลำโพงตรงไหล่นั่นเองในส่วนของการติดตั้ง ตัวของลำโพงตัวนี้เข้าไปนะครับให้เราทำการ ดึง part ไหล่ตัวนี้ออกก่อนนะ อ่ะ ดึง part ไหล่ตัวนี้ออกมานะครับแล้วถ้าเราดึง part ตัวนี้ออก part ตัวนี้ ดึงออกมาหนึ่งชิ้น นะครับ จากนั้นให้เอา part ลำโพงตัวนี้ นะฮะเสียบลงไปเลย นี่แบบนี้นะครับจากนั้นเอา part เกาะไหล่ เสียบกลับเข้าไป นี่ ก็จะเป็นหัวไหล่ของเจ้า Fire Valkyrie เวอร์ชันตอนเปิดตัวของลำโพงออกมาแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นี่ค่อนข้างเท่เลยนะครับแล้วก็ ผมอาจจะลืมพูดไปข้างต้นนะครับว่าตัวของโครงในที่มีการแตกต่างเนี่ยมันก็จะมีถ้าเราเห็นได้ชัดก็คือเห็นไหมก็คือช่วงนี้นะครับช่วงไหล่ ช่วงหัวและก็ช่วงต้นขานะครับจุดขยับเนี่ยมันก็จะมีความต่างจากตัวของ vf-19 อย่างชัดเจนเลยเพราะว่า vf-19 ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเรียบนะครับทำให้การหมุนช่วงต้นขาเนี่ยหมุนได้ง่ายกว่าช่วงไหล่ก็จะเป็นช่วงไหล่แบบสั้นกว่านะฮะแต่พอเป็นตัวของ Fire Valkyrie เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันค่อนข้างต่างเนาะอ่ะเพราะมันมีลูกเล่นตรงนี้นี่เองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ครบสองข้างเลยดีกว่า โอเค เอา part เสียบลงไปนะครับ นี่ พอเปลี่ยนชิ้นส่วนไหล่แล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่า โอเคนะครับ ต่อจากนี้เนี่ยมันก็จะเหลือในส่วนของการเสียบในส่วนของเจ้าตัว Sound Booster แล้วนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าการประกอบเจ้าตัว Sound Booster เข้ากับตัวของ Battloid วี เอฟ ไฟ Valkyrie ตัวนี้นะครับผมจะมีหน้าตายังไง หรือว่ามีขั้นตอนการประกอบยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มาอยู่ในส่วนของ part สุดท้ายแล้วนะครับ ของเจ้า Fire Valkyrie ก็คือตัวของการติดตั้งตัวของ Sound Booster นะครับ เข้ากับตัวของเจ้า อ่า vf-19 นั่นเองนะครับ หรือ Fire Valkyrie ถ้าผมพูดสลับกัน ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวขอพูดตรงๆเลยว่าผมขอเรียกเจ้าตัวนี้ตรงๆว่า Fire Valkyrie นะครับ ในส่วนของการเปลี่ยน part หรือว่าการประกอบเจ้าตัวของ Sound Booster เข้ากับตัวของ Fire Valkyrie เนี่ยก็จะมีขั้นตอนด้วยกันประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยให้เราทำการดึง part ชิ้นส่วนตรงนี้ออกก่อนนะฮะ กับการรีวิวเจ้าตัวของ HG Macross vf-19 Custom fire valkyrie with Sound Booster นะครับ ซึ่งต้องถือได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวในลายของ Macross ที่ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกอบจุดขยับตัวของสติกเกอร์ที่มี detail ในตัว หรือแม้แต่ในเรื่องของ Accessory เนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยผมขอชมเลยว่าเขาให้มาดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวของ vf-19 หรือ Fire Valkyrie ตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยว่ามันเป็นตัวแรกนะครับที่มีอุปกรณ์เสริมอย่างตัวของ Sound Booster ที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดในส่วนของ Accessory ทั้งหมดมาให้นะครับ ซึ่งก็เลยทำให้ตัวเนี้ยผมขอบอกเลยว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวในลายของ Macross ที่ใครเป็นแฟนๆหรือเป็นนักสะสมของลาย Macross อยู่แล้ว ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ รวมถึงในส่วนของเจ้าตัวนี้เนี่ยมันยังมากับระบบใหม่ที่เพิ่งมีการนำมาประกอบ หรือว่าเพิ่งมีการนำมาใส่ในส่วนของเจ้าตัวนี้ อย่าง Stylish Chain ในการที่จะยืดข้อต่อต่างๆ ให้สามารถขยับได้มากขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งส่วนเลยนะครับที่การันตีเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีและสมการรอคอยจริง ๆ เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของคะแนนทั้งหมดของเจ้าตัว vf-19 fire valkyrie ตัวนี้นะครับผมให้มันไปที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลยนะครับผมให้เต็มๆเลย เก้าจุดห้า เลยนะครับหากแค่ ศูนย์จุดห้า คะแนนไปนิดเดียวเองนะครับก็คือเรื่องของการแบ่งสีในแต่ละจุดนะครับผมซึ่งก็จะมีในส่วนของการแบ่งสีที่ยังดูไม่โอเคบ้างนะครับเช่นในส่วนของช่วงไหล่เนี่ยที่มีการใช้สติกเกอร์มาแปะเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับแต่ก็จะเป็นการแบ่งสีที่ยังติดติดขัดๆอยู่หรือว่าไม่ได้ละเอียดมากในเหมือนกับส่วนอื่นของเจ้าตัว vf-19 fire valkyrie นั่นเองนะครับก็เลยขอหักไปแค่ ศูนย์จุดห้า คะแนนในเรื่องของการแบ่งสีในส่วนอื่นนะครับที่ไม่ได้ละเอียดเท่ากับส่วนหลักๆของมันนะโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ถ้าผมมีการกล่าวผิดพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับและก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมไปกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามคลิปใหม่ๆในช่องของผมด้วยนะครับและใครมีข้อมูลเพิ่มเสริมเติมแต่งตรงไหนสามารถคอมเมนต์มาให้ผมรับฟังรับอ่านได้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ